ลวกลวกสุกๆนิดนึงนะคะ
ต้มลงไปแล้ว แต่ว่าต้มไปก่อน
สุกยากกว่าเส้นอีกเหรอ
ไม่มันถ้าเอาสุกๆมันต้องต้มก่อนไงถ้าลวกนี่มันมันไม่สุก มันจะไม่สุกมากไง แล้วถ้าพอสุกอย่างนี้เราต้มลงไปก่อนให้ มันจะได้สุกสุก แกเก็บตังค์เลย
อ่าสั่งได้สั่งต่อไปได้ครับเก่งครับ
ถ่ายรีวิวถ่าย
อ๋อดี
ดีครับ
รีวิว
ครับครับครับ
ลูกชิ้นหมูทำเองก๋วยเตี๋ยวหมูตลาดพลูก๋วยเตี๋ยวน้ำใสชามละสี่สิบบาท ครับผม ครับผม ร้านนี้อยู่ตรงสถานีรถไฟนะครับคุณผู้ชมฟัง สถานีรถไฟ ร้านร้านนี้
เก่งครับเอาเป็นอะไรสั่ง
ครับผม ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกชิ้นทำเองเหรอเฮีย
ครับผมนี่ลูกชิ้นหมูโบราณของแท้ครับ
เหรอโอ้
เป็นหมูรวนร้อยเปอร์เซ็นต์หมูจากสดๆจะเอาออกจากโรงฆ่าหมูเลย
อ๋อ
หมูรวนๆเลยครับ
อ๋อทำเองหมดทุกอย่างเลย
อ่าสดๆเลยทำ ทำเองแต่ว่า ทำแบบโบราณน่ะ
อืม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 
ไม่ใส่สารโบเด็ก
เหรอ
ไม่ใส่แป้งไม่ใส่สารโบเด็กคือลูกชิ้นอย่างเงี้ย
แป้งก็ไม่ใส่
ตอน ใส่แป้งแต่ก็ต้องใช้สารโบเด็ก
หมู ใส่ อ๋อ
ถ้าใส่แป้งต้องการใช้สารโบเด็กถ้าไม่มีสารโบเด็กลงไป เอาใส่แป้งแล้วก็ต้มเวลาที่ปั้นเป็นลูกไปต้มต้มสุกตักขึ้นมาเป็นวาลอยเป็นสาคู
เอาเหรอ
ไม่ใช่ลูกชิ้น
อ๋อ
คือว่าสารโบเด็กตัวตัวลายผมไม่ใช้เลยกี่สิบปีนะไม่ใช่ตอนเนี้ย
เหรอ โอ้โห
อยู่ที่เนี่ยเปลี่ยนเป็น
ดีจังเลย
สมัยก่อนทำลูกชิ้นเนื้ออยู่ปลาทำ
อืมอืมอืม
ผมเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นหมูถึงบัดนี้มันสี่สิบปีอยู่ห้องนี้
สี่สิบปี
เอออยู่ห้องนี้
โอ้โห
แต่ว่าหมูรวนๆ ขายราคา ตอนนี้ก็ขายแค่สี่สิบบาท
สี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาทโอ้ถือว่าถือว่าราคาถือว่า
เออ ครับ ขายขายดีก็ช่างไม่รวยสักที
อืม
ลำบาก
อื
<laughs> พูดอย่างนี้แต่ว่าลูกค้าดี
มเออ ครับ
ลูกค้ากินแล้วดีปลอดภัยครับ
อืมอืมอืม
ขอรู้อีกครั้งหนึ่งนี่
อืม
ข้างกทมกระทรวงพาณิชย์สาธารณสุข หนังสือรับรอง
โอ้
รับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ
ครับ
เออข้อมูลอยู่ที่สาธารณสุข
โอ้ดีจังเลย
ครับแต่ว่า ไม่ค่อยกระเป๋าแห้ง ทำลูกชุบแบบนี้นะไม่รวยสักทีแต่ว่า คุณมากินปลอดภัยทุกคน
อืม
เป็นอาหารปลอดภัยจริงๆ
ครับผม
พูดอย่างนี้
เปิด ขายวันไหนบ้างเอ้ยขายทุกวันหรือเปล่าเปิดขายทุกวันหรือเปล่าครับ
อ่ะ ส่วนมากเมื่อก่อนนะกี่สิบปีผ่านมาหยุดแค่วัน วันศาสตร์จีนวันตรุษจีนวันหนึ่งปีหนึ่งสองวัน
แทบแทบแทบจะไม่ได้หยุดเลย
ไม่ได้หยุดแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้นะแก่แล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เปิดกี่โมงครับ อายุด้วยอายุด้วยเนาะ
เหนื่อย
ครับ
หนึ่งอาทิตย์วันจันทร์ต้องหยุดหนึ่งวัน
อ๋อทุกวันจันทร์ทุกวันนะ
ถ้าไม่บางทีไม่ไหวก็ต้องหยุดอีก
ครับผม
ไม่แน่นอนเลย
เปิดกี่โมงครับ
เปิดกี่โมงเวลาสิบโมงครึ่งกินได้
สิบโมงครึ่งกินได้
น้ำเดือดแล้วถึงจะให้กินกินได้
อ่ะ อืม
น้ำเดือดแล้วถึงจะให้กิน
ไปถึงกี่โมงครับปิดปิดกี่โมงครับ
สี่สี่ห้าโมงเย็น
สี่ห้าโมงก็ประมาณนี้นะครับ
ไม่ไหวแล้วแก่แล้วครับ
อืมครับ
<laughs>
ต้องหาลูกน้องวัยรุ่นมาช่วย
ไปกิน
ครับเดี๋ยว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 อ๋อนี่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 เป็นก๋วยเตี๋ยวดูน้ำซุปหน่อย
น้ำซุปคือน้ำต้มลูกชิ้น
อ๋อน้ำต้มลูกชิ้นนะครับ
น้ำลูกชิ้นครับ
อ๋อนี่นะครับลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นทำเอง
เออน้ำลูกชิ้นครับ ครับ
เอาน้ำต้มลูกชิ้นมาอันนี้
ครับมันเป็นน้ำซุปอ่ะ
อืมเป็นน้ำใสๆเลยนะครับ
เป็นน้ำหมูแท้เลยล้วนเลยไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อ
อืมเป็นอย่างนี้
อืมโอ้หอมมากครับ หอมมาก
อ่ะไปลองชิมอันหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเป็นเอาเป็นเส้นอะไรดีเนาะ
ชิมอ่ะอันนี้ก็ได้
อ่าเส้นหมี่นะครับครับผม
เออเชิญครับเชิญครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวดูเฮียทำด้วย
นี่ครับ อย่างนี้เลย
ลูกชิ้นนี่ใส่อะไรบ้าง <laughs> บอกได้ไหมถ้าถ้าถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ใส่แต่เกลือ
<laughs> เกลือ
มีกระเทียมด้วย
อ๋อ
มีพริกไทยด้วย
พริกไทย
โอเคนี่เอง
แล้วก็เราก็รากรากผักชีใส่ด้วยไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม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 ่
ไม่ใส่นะอ๋อ
ไม่ไม่แค่นี้เองแค่นี้เอง
แค่นี้เองนะ
ก็เอาหมูสดๆมาถึงแล้วก็เอาน้ำมันตัดย่างๆ
อืม อ๋อ
ตัดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆเข้าเครื่องตีเลยเนี่ยเครื่องตีอยู่ตรงนั้น
อ๋อ อ๋อมีเครื่องตีด้วย
เครื่องเครื่องตีลูกชิ้นตีให้เหนียวตีให้ละเอียด
อืม ครับผม
มาเก็ต เนี่ยตีให้เหนียวตีให้ละเอียด
อ๋อ
แค่นี้เองเดี๋ยวก็มีเครื่องหนึ่งก็ปั้นเป็นลูกๆต้มเสร็จแล้วต้มสุกแล้ว ตักขึ้นมา
อ๋อ
ขายเลย เป็นอย่างไร นี่เอาไหม
ครับใส่ใส่ใส่ครับใส่
ใส่ นิดเดียว
ใส่เลยครับใส่เพราะยิ่งใส่ยิ่งเยอะยิ่งยิ่งชอบ
ไม่ได้ จะมีจำกัด อย่างนี้เลย ปกติ ตอนนี้สี่สิบบาทมีลูกชิ้นหกลูก
<laughs> ลูกชิ้นหกลูกสี่สิบบาท
ครับ ลูกชิ้นเบาๆสามลูกสิบบาท
อ๋อ
ครับอย่างเงี้ยมาได้แล้วครับครับผมขายทำให้โอเคครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้น่ากินจังเลยครับ ครับผม
ชิมดูก่อนครับชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ครับผม ครับผม โอ้ลูกชิ้นน้ำใสหากินยากเลย อืม
มันคุยอยู่เลย
ครับผม หอมมากครับหอม อืม หนึ่งสองลูกชิ้นหกลูกนะครับคุณผู้ชมสี่สิบบาทนะครับ เส้นก็เยอะเลย อืม อร่อย อือหือ อร่อยจังเลย อืม อืม
เฮ้ยทำมา
อร่อยมาก
ไม่มีอนุญาตเรียบร้อยไปนานแล้ว ไม่รู้เรื่อง
น้ำซุปกินให้เขาสิ
อื้อหือ อร่อย
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อาจจะอยากจะนาพูหรอก
ตามมานี่ไปนะ
ข้างนอก เกือบไม่มีแล้วนะ
ครับ
มีก็ต่างจังหวัดอาจจะเหลือบางเจ้าเล็กๆอย่างนั้นนะ
ครับ
เพราะว่าอะไร หมูราคาหมูแค่นี้เราทำเสร็จแล้วลูกชิ้นได้แค่นี้ได้กำไรได้ค่าแรงแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
ทำลูกชิ้นต้องอาศัยกำไรแป้งครับ ตอนนี้ข้างนอกที่ลูกชิ้นกี่เจ้ากี่เจ้าใหญ่ๆนั้นอ่ะ
อ๋อ เอาใส่แป้งเยอะๆใช่ไหมเฮียถึงได้กรึบๆโอ้ขนาดนั้นเหรอ
อย่างน้อยไปสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์หมูมีเปอร์เซ็นต์เนื้ออยู่ พูดตรงๆนะผมนะไม่ต้องหลอกผมนะ
โอ้ ครับ ครับผม
ผมทำ ปลาปีนี้หนึ่งร้อยห้าปีอย่างแข็งแรงอยู่ ทำลูกชิ้นเนื้อ ผมเปลี่ยนเป็นหมูสี่สิบปีอยู่ห้องนี้
อ๋อ
อ่ามีใครก่อนกว่าใครผมทำเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นหมูตอนนั้น มีแต่ลูกชิ้นหมูเต็กโกกับลูกชิ้นหมูคลองเตยก่อนกว่าผม
มาจนได้อะ
ครับ
นอกจากนั้นยังไม่มีเลย
อ๋อ
ตอนหลังมีนายหังนายหังไม่กี่วันก็เจ๊งไปแล้ว ทำลูกชิ้นต้องอาศัยใส่แป้งก็ได้กำไร
ใส่แป้งเยอะๆจะได้กำไรเยอะ
กำไรเยอะๆตอนนี้ที่ตลาดข้างนอกที่ขายอยู่
ย้ายไปไหน เอาไม่ได้อยู่นี่เหรอ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไม่มีหมูใส่กินหมูลูกชิ้นหมูกินเนื้อลูกชิ้นเนื้อ
เอาจริงเหรอ
ๆ
กินปลาลูก
อ๋อห้องนี้นั่น
อืม
ชิ้นปลา
ที่เขาทำ
กิน
อันนี้อัน
ใหม่หรือคน
กุ้ง
นี้อร่อยมากเลยนะเฮียอร่อยแบบได้เลยนะ
มาอยู่ใหม่ ไม่ใช่ตรงห้องตรงเนี้ย
ลองก็ไม่ลองก็ไม่
อืม
ที่เราย้าย
รู้อ่ะ
อืม
ไปเขาคนมาอยู่ใหม่
อร่อยครับ
อ๋อไม่น่าเขาทำใหม่เห็นเขาทำตรงนี้
นี่
รสชาติมันได้เหรอ
ของธรรมชาติของแท้จริง
อืมอืมเฮียแถมมาอีกแล้วห้าลูก อร่อยมาก
เออ หนูเอาเป็นเส้นหมี่แห้งดีกว่าค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ
อร่อยมาก
ครับผม
อร่อยมากผมซดน้ำไม่เหลือเลย
ครับ
เดี๋ยวดูเฮียทำ อ๋อเมื่อก่อนนี่ทำเนื้อก่อนใช่ไหมครับ
ป้าทำลูกชิ้นเนื้อ
อืมแล้ว
ป้าทำพ่อ
อ๋อรุ่นรุ่นรุ่นพ่อรุ่นนั้นเลย
พ่อพ่อทำ
แสดงว่าก็ตั้งแต่ขายก๋วยเตี๋ยวนี่เจ็ดแปดสิบปีเป็นต้องมีอะเนาะ
ป้าปีนี้หนึ่งร้อยห้าปี ยังแข็งแรงอยู่ เขาอายุสิบกว่า
โอ้โห
มากับมาจากเมืองจีน
โอ้โห
ป้า ปีนี้หนึ่งร้อยห้า
ไม่เอากางเกงนะ
ไม่เอา ปีนี้หนึ่งร้อยห้าปี
โอ้โห ร้อยห้าปี
ยังแข็งแรงอยู่
ยังยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับปีนี้ แต่ผมเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นหมูมันสี่สิบปีเต็ม
อืม
อยู่อยู่ที่ห้องนี้ฮะ
ครับ
แต่มาทำลูกชิ้นแบบนี้นะลูกค้ามันกินแล้วมันปลอดภัย
ครับ
แต่ว่าผม หมูล้วนๆทำอย่างนี้แล้วก็ได้แค่ค่าเล่นนิดเดียวเอง
เจงเอาน้ำเอาซุปให้หนูนิดนึงนะ
อ่าได้แค่ค่าเล่นนิดเดียวเองนะ
ขอซุปนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวหนูเอาไปเลย
ได้ได้
ลูกชิ้นอร่อยมาก
ก็หมูล้วนๆไม่มีอะไรหรอก
หมูล้วนๆเลย
เออสดๆหมูหมู
โอ้สัมผัสดูกิน กินกินดูรู้เลย
หมูต้องออกจากลุงข้าหมูนะสดๆใหม่ๆมาทำนะ
อืม อืมต้องเอาแบบใหม่ๆเลย
ใหม่สดๆเลยแห้งๆนิ่มๆแบบนั้นอ่ะใสๆอย่างนั้น มาทำไม่ใช่ว่าที่ตัวที่ปอกได้หมูเครื่องแข็งหมูแล้วทำลูกชิ้นแบบนี้ไม่ได้หรอก
อืม ครับ
ขอบคุณที่ลูกค้ากินแล้วรู้สึกดีมาเลย
อืมอร่อยมากเลย
ใช่ไหม
ผมให้
เอานิดเดียวนะคะ
ใส่ไล่ไปเลย
อ่าหนูเอานิดเดียว
แล้วแล้วน้ำซุปอร่อยมากเลยครับ
น้ำซุปคือน้ำต้มลูกชิ้นอ่ะตอนนี้อ่ะ
อืมเออดีมากเลยสด อร่อย
ดูว่า
กลมกล่อมเลย
พอแล้วไม่ต้องใส่อะไรเอาแค่น้ำเปล่า
แค่นี้อ่ะ
แค่นั้นแหละขอบคุณค่ะพอแล้วเนี่ย พอแล้วเยอะไป
เอาเอาไปเอาไปไม่ไม่ไม่ว่าอะไร
เอาไปเยอะไป
ค่าเป็นค่ะ ลูกชิ้นหมูโบราณของแท้
อืม
คืออย่างนี้คำเดียวง่ายๆฟังง่ายๆ
มาตลาดพลูหลายครั้งแล้วไม่ได้ลองลองที่นี่ผมผ่านหลายรอบแล้วนะผมว่าเดี๋ยวจะผมว่าจะแวะกินหลายครั้งแล้ว โอ้เสีย
ถ้าอาหารตลาดพลู ขึ้นชื่อมา คือเนี่ยอยู่จุดนี้เองอ่ะเจ้าเก่าๆ
อืมอืม ครับ
เจ้าเก่าๆเก่าแก่นะ
ผมแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมกินหมดแล้วสามร้านนี้อร่อยทั้งนั้นเลยสามร้าน
ใช่เก่าแก่นี่
ครับขายมานานมากนะ
ที่จุดนี้น่ะ
ใช่
คือสร้างชื่อเสียงขึ้นมาตอนนี้ข้างนอกที่ฝั่งนู้นน่ะที่ไหน ของปลอมทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ปลอมตลาดพลูไม่ใช่ตลาดพลูหรอก ของปลอมตลาดพลู
โอ้ ลูกชิ้นทำใหม่ๆเลย ทำสดๆใหม่หมูล้วน
คือไม่ใส่สารโบเล็กคือไม่มีใครทำนะ
ๆอืม
ทำลูกชิ้นต้องอาศัยกำไรแป้ง ต้องอาศัยใส่แป้งกำไรแป้งได้กำไร
ครับใส่แป้งเยอะๆจะได้กำไรจะได้
แป้งจะใส่เยอะๆกำไรเยอะๆแต่ว่าต้องการใช้สารโบเล็กเยอะๆถ้าไม่มีสารโบเล็กลงไปต้มสุกเป็นวาลอยเป็นสาคู ไม่ใช่ลูกชิ้นเราจะแข็งตัวได้ กรอบเด้งได้ แต่ว่ากินแล้วอ่ะ ทั่วประเทศตอนนี้ก็เป็นมะเร็งเยอะๆโรคมะเร็ง
อืม ครับ
นี่สำคัญข้อนี้อ่ะแต่ผมไม่ทำอย่างนั้น คุณลูกค้าคุณที่รู้จักผมดีก็มาเลย <laughs> ตรงๆเลย ครับเดี๋ยวนี้ละ
อร่อยมากครับคุณผู้ชมผมได้กินครั้งแรกรู้สึกประทับใจ อร่อยมากครับ แล้ว ลูกชิ้นนี่อร่อยมากนะครับคุณผู้ชม น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมมาลองดูนะครับ น้ำซุป อันนี้เลย หอมน้ำซุป หอมมากอยู่ใกล้ๆ เท่าแก่
อะไร จ่ายแล้วปะ
ไม่ไม่ได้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 
มาเข้ามาเข้ามาเข้าเข้าเข้ามาผมไม่ว่าง
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่ว่างมา
เอาเอาขอซื้อขอขายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อาจารย์คิดตามคิดตามไปคิดตามไปครับเท่าแก่ไม่ได้ไม่ได้
อย่าทำอย่างนี้ข้างนอกที่คุณเยอะๆผมไม่ทำโอ้ยน่าเกลียด
เอา โอ้ย
แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ย
ไม่มีอะไร ไม่เป็นไรหรอก นะรู้สึกว่าดีมาเลยมาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมพาแฟนผมมากิน
ไม่เป็นไรรู้รู้สึกว่าดีก็มาเลยครับแน่นอนครับ นี่ผมไม่มั่วไม่มั่วไม่ซีซัว
เอาถ่ายถ่ายถ่ายรูปเท่าแก่หน่อยถ่ายรูปเท่าแก่หน่อยถ่ายรูปเท่าแก่หน่อย
ฮะ ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสามเอาอีกรูปหนึ่งสองสามโอเค
เออไป โอเคได้ครับ
อ่าขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมครับได้ได้
ขอบคุณครับผม อร่อยมากครับคุณผู้ชม อร่อยมากแล้วราคาสี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมราคาไม่ได้แพงนะครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูทำเองนะครับคุณผู้ชมแล้วแกไม่เอาเงินกับผมด้วยผมไม่รู้จะว่ายังไงนะคุณผู้ชม